คุณเจ๋งคุณขับว่าฝีมือไง
คือผมอ่ะ แนวผมอ่ะผมก็ไม่ยอมใครอยู่แล้วเรื่องความเร็วสนามนี่โกคาร์ทครับโกคาร์ทไฟฟ้าพูดกับผมอย่างนั้นในรถผมไม่ยอมอยู่แล้วนี่พี่แม็ก
เริ่ม
พี่จะต่อยกันป่ะครับถ้าพี่ต่อยกันข้างนอกนะครับ
ไม่ หมดแล้ว
สติหมดยัง
จะแย่แล้วถ้านั่งเลยเนี่ยร่วงแน่เลย เมื่อความเห็นเราไม่ตรงกัน มาเราต้องมาตัดสินกันในสนามคุณเนี่ยนะหลังจากที่เราเจอกันมาหลายรอบมันไม่มีอะไรตัดสินเราได้สักอย่างเจอในสนามเลย
นี่เลย Impact Speed Park เราจะมาท้าทดลองความเร็วกันที่นี่ในเมื่อคุณคิดว่าคุณเจ๋งคุณขับว่าฝีมือไง
คือผมอ่ะ แนวผมอ่ะผมก็ไม่ยอมใครอยู่แล้วเรื่องความเร็วน้องผมนี่เขาก็300หัวแถว
มัน
เฮ้ยเบา
แต่ ในสนามนี่โกคาร์ทครับโกคาร์ทไฟฟ้า
เริ่มเรื่องอะมันมาจากเมื่อกี้เห็นเขาขับมาเขาบอกว่าช่องอะไรนะช่องนี้เฮ้ยยังได้อยู่นี่หว่าฝีมือ
อ่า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 
ผมเลยบนถนนเราไม่ยุ่งมานี่ดีกว่าเดี๋ยวฝีมือใครเจ๋งกว่ากันรู้เลย
เมื่อกี้เขามาอย่างนี้เลยนะ
รู้เลยเมื่อกี้มาอย่างนี้เลย
ถูก
เราก็เลยหงุดหงิดเอาหน่อย
เอาหน่อย
ของัดซะหน่อย
ด้วยประสบการณ์ที่เรามีเราจะไม่ยอมใครอยู่แล้วนะ
เลยบอกเลี้ยวเข้ามาเลย Impact Speed Park เลย
ใช่ใช่
วัดเลย3คนเนี่ย
ใช่
แพ้มีเดิมพันนิดนึงแพ้ทำโทษนิดนึง
ได้มันต้องมีอยู่แล้วมันต้องมีอยู่แล้วคือจะมาแบบว่าแข่งกันเสร็จแล้วจบโอ้ไม่ได้
อย่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใครบวยใครแตกต่างก็
ใช่ มันก็เห็นอยู่แล้วเสื้อมันก็รู้อยู่แล้วว่าใครน่าจะแพ้
เตรียมตัว นี่คุณอะไรเนี่ย
ขาวเป็นพระไงดำเป็นมาร
คุณได้สปอนเซอร์อะไรมาเนี่ย
นายรักออโต้ เจ้านี้เขาบอกรถแรง
ขายรถสปอร์ตนำเข้า
รถนำเข้า ใช่
โอ้โห
ใช่ นายน้อยผมเป็นสปอนเซอร์หลักมา
แน่นอนจริงๆอ่ะ
ตอนนี้ปัญหาคือไปเจอก่อนไปข้างในก่อนดีกว่าเสียเวลาเรื่อง
ใช่เดี๋ยวเราไปฟังกฎกติกาข้างในแล้วก็เดี๋ยวเราเล่นเลย
ร้อนด้วยที่เนี่ยตรงเนี้ยร้อน
ตัดสินกันไม่ลงตัวจริงๆในรถตะกี้ไม่ลงตัวจริงๆป่ะ
ไปดูข้างในดีกว่าไป
มา ไป เดี๋ยวเรา
กันอย่างเดียวเลย
ไม่ยอมกันอยู่แล้วอย่างที่คุณมาพูดกับผมอย่างนั้นในรถผมไม่ยอมอยู่แล้วนี่พี่แม็ก
พี่จะต่อยกันป่ะครับถ้าพี่ต่อยกันข้างนอกนะครับพี่
ไม่ สวัสดีครับพี่แม็กสวัสดีครับพอดีผมกับน้องๆเนี่ยทะเลาะกันมาตลอดทางเลยบนรถตู้แบบเขาบอกว่าผมขับรถโอ้โหเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซิ่งสายซิ่งอยากเจอสายซิ่งพี่
พวกเนี้ย ก็เลยว่าเมื่อความเห็นเราไม่ตรงกันเนี่ยงั้นตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเรามาวัดกันในสนาม
ในสนามดีกว่า
ใช่ไหมเรามาวัดกันในสนาม
ใช่พี่
ใช่
ดีกว่า
นะครับในสนามเลย
ปลอดภัยกว่าพี่
ครับผม
พี่แต่ก่อนอื่นเลยผมอะ
ใช่
ยังไม่เคยมาเล่น
ใช่เพราะผมไม่เคยเลยพี่
ครับ
รบกวนพี่แนะนำให้ผมนิดนึงก่อนว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างพี่
ก็ สำหรับขั้นตอนแรกเลยสำหรับผู้ที่เข้ามาเป็นลูกค้ากับเราครั้งแรกเนาะ
ครับ
ครับ
ต้องเป็น member กับเราก่อนครับ
ครับ อ๋อเดี๋ยวผมสมัครได้เลย
อ๋อ
เป็น member โดยการที่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไป
นะครับสมัครเลย
register เราไป
อ่า
complete ไอตัว registration process ที่หน้าคอมใช่ไหม
ได้ครับ
ครับ
ตรงนี้เราไปดูกันเลยไหม
อ่าดูเลยพี่ดูเลยดีกว่าครับ
ได้ครับ
อุปกรณ์เสียหาย equipment เสียหายหรือถ้าเกิดมีการเหตุกัดถ้าเกิด มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในระหว่างเล่นเนี่ย
ครับ
ครับ
ผู้เล่นจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบอันนี้เรา
ผู้รับผิดชอบโอเค
รับยืนยันแต่ถามว่าเอาตรงๆตรงนี้เนี่ย คุณพอเนี่ยที่เป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้เนี่ยแกก็ไม่ได้แบบขนาดแบบ
ครับ
strict เข้มงวดขนาดที่ว่าเฮ้ยทุกคนมาแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุต้องให้ลูกค้ารับผิดชอบทั้งหมดมันก็ไม่ได้มันดูแบบความตั้งใจเป็นหลักดีกว่า case by case
แล้วสำหรับคนที่เคยมาเล่นแล้วครับที่ต้องลง register นี้อีกไหมครับหรือว่า
ถ้าเกิดเคยมาเล่นแล้วก็เอาแค่บัตรไปโชว์ให้กับ
ถ้าไม่ได้เอา
เจ้าหน้าที่ดูถ้าไม่ได้เอามาคำถามดีมากเลยครับบอกเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียว
ใช่ครับ
นี่ก็จะมีถ่ายรูปด้วยใช่ไหมครับ
มีครับ
แล้วเข้าพร้อมกันหลายๆคนได้เหรอครับ
เอาอย่างนั้นเหรอครับแล้วแต่เลยครับ
ไม่คุณก็ออกไปสิคุณก็ออกไปสิ คุณก็ออกไปก่อน แฮ่
เฮ้ยผมเคยแล้วผมไปหาน้องเขาได้เลยนะ
ไม่ ณตอน คือกูโสด
ใจเย็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ครับ
มีมุกกับหมวย น้องมุกกับน้องหมวย
น้องหมวย โอ้โห
ทีนี้
ชั่วโมงนี้ไม่ต้องเลือกแล้วครับ ยอม สวัสดีครับสวัสดีครับ มาครั้งแรกครับ
แม่ไม่เลือกแต่เดินเข้ามาซ้ายก่อนเลยทั้งที่ตัวอยู่ขวาเอ๊ยยังไง
นี่นะครับบัตรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมา
กันเนี่ย
289 ครับ9415
ครับ
เอาเบอร์เดียวครับเบอร์ครับเบอร์พี่
นี่ลงทะเบียนได้อย่างเดียวครับจดทะเบียนได้ที่นี่
ไม่ต้องขอไม่ต้องเลย
ห้ามจดทะเบียน
ชอบแซงคิวอ่ะกุ๊กกุ๊กอ่ะ โอเคครับตอนนี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับมือใหม่ก็จะได้ในส่วนของการ์ดตัวนี้ออกมานะครับส่วนคนที่เคยลงทะเบียนไว้แล้วก็จะมีสลิปออกมาให้เป็นกระดาษนะครับอันนี้สามารถแจ้งเบอร์โทรได้เลย
คือไอ้บัตรเนี้ยครับ membership card เนี่ย มันอยู่ได้1ปีนะครับถ้าเรา register วันนี้มันก็จะไปสิ้นสุด ปีนี้
วันนี้ปีหน้า
ปีหน้า
วันนี้ของ
แล้วเราก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่
อ๋อครับ
แล้วอีกกรณีก็คือว่ากรณีที่สมมติเราทั้งหมดเนี่ยเราเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเลย
ครับผม
เราก็จะต้องจ่าย100 บาทเพื่อจะเป็น member เราก็ได้บัตรนี้มาพร้อมกับค่าเล่นอีก600 บาท
ครับ
นะครับก็จะเป็นครั้งแรกค่าแรกค่าเข้าคือ700 บาทแต่ถ้ารอบที่2รอบที่3อ่ะเราก็ให้จ่าย600 600ไปเรื่อย มันจะดีสักกว่าถ้าเกิดคนที่ชอบเล่นแล้วรู้สึกว่าฉันเล่นบ่อยก่อนรอบนึงแน่นอน
ครับ
อย่าใช้คำว่ารอบดีกว่าใช้คำว่า session เพราะคนมันจะหลงคำว่าเอ๊ะตกลงมาเล่น600 บาทแล้วมันได้กี่รอบจริงๆตรงนี้มันก็คือว่ามันแล้วแต่ความสามารถของผู้ขับขี่เลยครับ
มันนับเป็นนาทีไหมครับ
เพราะทุกคนเนี่ยมันจะได้8นาทีกันหมด session มันมี8นาที
แค่8นาที
600ครับ600 บาทคือ8นาทีนะครับ8นาทีนะครับ
session
ครับ
ทีนี้ใครจะขับได้กี่รอบมันอยู่ที่ฝีมือและทักษะของแต่ละบุคคล
ครับผม
สำหรับผมอาจจะขับได้แค่5รอบสำหรับพวกคุณอาจจะแบบ8รอบ
2รอบ3รอบ
หรือ
เฮ้ย2รอบ3รอบเองเหรอ8นาทีอ่ะ
ครับ
นั่นกรณีหาบ้านเช่าใช่ไหมขับ
ครับใช่ครับพี่ก็คือเนี่ยเดี๋ยวเผื่อที่จะได้พาพี่เขาซ้อนไปด้วย
ไม่ได้ซ้อนไม่ได้
โอเคโอเค
แต่ถ้าได้ไปกับผม
โอเค
อันนี้คือเรื่อง membership card จบแล้วเนาะ
ครับจบครับไปห้อง
ต่อไปเราต้องไปไหนต่อพี่
เดี๋ยวเข้าห้องเลยดีกว่า
เข้าห้องเลยพี่
คือห้อง briefing room
อ๋อ แหม่
พวกมึงอยู่รวมกันไม่ได้
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง briefing room นะครับในห้องนี้ก็คือ ลูกค้าทุกคนจะเข้ามานั่งแล้วก็เหมือนกับ เราจะมาเรียนรู้กฎกติกามารยาท ที่ควรทำและก็สิ่งที่ไม่ควรทำระหว่างการใช้สนามมีอะไรบ้าง
ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับลูกค้าท่านอื่นด้วยอย่างนี้นะครับ
ครับ
หลังจากที่เมื่อกี้เราดูวิดีโอไปแล้ว
ได้ครับพี่
ตอนนี้เรามาทำข้อสอบกันดีกว่า
อ่า
โอเค
ครับพี่
นิดหน่อย
ก่อนที่เราจะลงไปเล่นเนี่ย
test ครับ
การแต่งกายต้องเป็นยังไงบ้างครับผมใครตอบได้บ้าง
รองเท้าผ้าใบ
ถูกต้องครับเอาเป็น1 point
อ่า
ครับ
เสื้อผ้ารัดกลุ่มเลย
สวมอุปกรณ์นิรภัยห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เกินมา2 ขวดครับ
โอเคครับผมซึ่งก่อนที่จะใส่หมวกกันน็อกมันจะมีเขาเรียกว่าbalaclava ก็คือแมสใส่ก่อน
มา
ครับ
อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็น personal hygiene ของแต่ละบุคคลเนาะนะ
ครับผม
ช่วงนี้ก็โควิดด้วยนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ว่ากันไปใช่
แต่ในกรณีที่ลูกค้ามีหมวกมาเอง
แล้วแต่เลยครับ
ก็ได้เลยก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ของที่นี่
มีหมวกมาเองมีถุงมือมาเองยินดีเลยครับเชิญเลยครับผม
ดีเลย
โอเค
แล้วก็อ๋อโอเคลายสนามในของถ้าดูจากที่สีฟ้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นลายสนามของรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
จะใช้พื้นที่ประมาณ 575 เมตร
เมตร
สีเหลืองนี่จะเป็นของน้ำมันถามว่าถ้าเกิดเรามาทั้งหมด4คนเนี่ย2คนจะเล่นไฟฟ้าอีก2คนเล่นน้ำมันเล่นด้วยกันไม่ได้เพราะว่ามันเขาเรียกว่าใน system ของมันมันเซตไปเป็น default setting ความหมายที่ว่าถ้ามันถูกโปรแกรมไว้รอบนี้คือน้ำมันปื๊ด รอบหน้าคือไฟฟ้าปื๊ดมันไม่สามารถจูนหัวมันไม่สามารถจูนรับ2อย่างพร้อมกันได้เพราะฉะนั้นก็คือมันต้องแยกกันไปเลยว่าน้ำมันก็คือน้ำมันไฟฟ้าคือ
ได้
ผมถามพี่
โอเค
ครับ
แล้วมันมีน้ำมันกับไฟฟ้า แล้ว มาถึงก็แจ้งได้เลยนะพี่ว่าเล่นรุ่นไหนก็ได้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับผมเพราะฉะนั้นอยากได้คำตอบที่ดีสัก อันหนึ่ง
อ่ะ ผมรู้ว่าต้องขับไฟฟ้าให้ดีก่อนนะถึงจะได้น้ำมันใช่ไหมพี่
ถูกไหมครับครับ
ถูก คือการที่ว่ารถน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างมันแน่นอนมันเร็วกว่าอยู่แล้วไฟฟ้าเราจะมองอยู่ที่ประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็จะมองว่าน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันจะสูง
ครับ ครับ
สูงกว่าความเร็วสูงกว่า
กว่า เขา จะดูทรงในการขับของเราก่อนโดยการที่ว่าให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยมาเล่นตัวไฟฟ้าก่อน
มีการประเมินก่อน
ครับ
แล้วรอบที่ดีที่สุดของเราเนี่ยได้ต่ำกว่า44วิเมื่อไหร่หรือ44วิคุณถึงจะสามารถ qualify ไปเล่นน้ำมันได้
อ๋อ
คือก็ดูทรงแล้วแบบว่าเราขับรถเป็นเปล่าไปก่อนดีกว่า
เหมือนการสอบไปได้เลยใช่ไหม
ไปครับ
โอเคครับเดี๋ยวตามพี่แม็กไปได้เลย
ไปครับเชิญครับ
ครับ
ก็หลังจากที่เมื่อกี้เราไปลงทะเบียนกันมาเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาดูกันว่าตอนนี้รถของใครใครอยู่ที่รถเบอร์อะไรข้างหน้านี้เลยครับ คุณรันรถเบอร์10คุณอ้นเบอร์3คุณกุ๊ก20แล้วคุณหมิง26
ครับ
ได้ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ตามนี้เลยครับผมรถใครมีความสนใจแบบอยากจะเปิดสนามรถโกคาร์ทอยากได้รถแบบตัวแบบรุ่นที่แบบดีๆอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ก็โซดิคาร์ทเลยครับ
อ๋อ
มาตรฐานสูงว่างั้น
มาตรฐานสูงขอบคุณครับ headquarter ของเขาอยู่ที่ฝรั่งเศส
ครับ
บริษัทโซดิคาร์ทเนี่ยเขาผลิตรถโกคาร์ทมาทั้งหมดหลายรุ่นมากแต่ทีนี้มันอยู่ที่ลูกค้าแล้วล่ะว่าเราจะต้องการรถที่สนามของเราเป็นแบบไหน
ครับ
อ่า
อย่างสนามคุณรันอาจจะแบบขอรถที่แบบสวยงามแล้วกันความเร็วไม่ว่ากัน
ครับ
ของคุณกุ๊กอาจจะแบบขอรถที่แบบแรงอย่างเดียวความสวยผมไม่สน
อ่า ครับ
แต่สนามของผมหรือสนามของคุณหมิงเนี่ยอาจจะแบบว่าขอสนามของผมผมเน้นความปลอดภัยสูงสุดของลูกค้าเป็นหลัก
อืม
โอเค
อย่างของเรา เนี่ยเราเลือกรถ RTX ซึ่งเป็นรุ่นที่ ตอบโจทย์ของเราที่เราต้องการนำเสนอความปลอดภัยที่สุดให้กับลูกค้า
Feed up off your energy. Let me feed up off your energy. High with my niggas, ride with my niggas, die for my team. Go get your money, get up the paper, stack up your green. They ain't never get it flow, not collected, I don't never sleep. I don't never sleep. Let me feed up off your energy. Smoking loud, I got the remedy. Don't try to play me like Jeopardy. Round here don't care about eventually. Either you done or you dead to me. Came from pennies, I was proud. Slide around like Bobby Brown. Shorty from the boogie down. Never put my hoodie down. Before I started to play the benches, had to come up out the trenches. Now the squad is so relentless. Fuck it up, make it horrendous. We was winning from the start. Leave them swimming with the sharks. Had to duck and dodge the knocks. No recreation.
อ้าว หมดสภาพเลยหมดสภาพเลย
ไม่เหนื่อย
อุปกรณ์ไม่อุปกรณ์ก็เตรียมมาอะไรเตรียมมาอย่างดีไหนไปงั้นน่ะ
เราแพ้เราก็พูดอะไรเยอะไม่ได้
อยากไปปั่นเรือใช่ไหม
ไว้โอกาสหน้าเราจะมาแก้ตัวใหม่
ทีหลังอะเวลา พี่กับน้องอะพูดอะไรอะพี่อะฟังบ้าง เฮ้ยเบาๆขับรถเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเก่งเลย
ครับ
พอมาเจอข้างในไงพอเจอในสนามเป็นไง
คือไม่ต้องพูดนะ จริงๆอะไม่น่าเหนื่อยหรอก
ครับ
เพราะนี้อยู่ท้ายสุดอะน่าจะเก็บแรงไว้ปั่นตอนเย็นแหละดูทรงแล้ว
อันนี้คือกูโดนลงโทษใช่ไหม
โอ้ต้องเขาต้องโดนอยู่แล้ว
ยังไงก็ขอบคุณสถานที่เขาหน่อยพี่อ้น
ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยครับ Impact Speed Park นะครับอยู่ใน Impact Lake Front นะครับทะเลสาบเมืองทองนี่แหละง่ายๆเพื่อนๆก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับวันธรรมดาก็เปิด
บ่าย 2 โมง
บ่าย 2 ถึง 4 ทุ่มส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เปิดเร็วหน่อยนะครับ 10 โมงเช้า
เสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม
4 ทุ่มเหมือนกัน
ใช่
นะครับ
ก็โอเคฝากช่องหน่อยสองช่องเนี่ยเสื้อเลยละช่องเราเนี่ย
สปอนเซอร์ ก็เป็นช่องของเรานะครับ Special Act ไปตามด้วย ทั้ง YouTube แล้วก็ กด Facebook เลย
ตามด้วย
นะครับเรา เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาแก้มือสัญญา
เดี๋ยวเราไปทำโทษกันก่อนดีกว่านะ
ได้
ไปพี่พอ ได้เวลาทำโทษแล้วมาเราจะกลับบ้านแล้วแพ้เล่นกี่รอบก็แพ้
มันถึงเวลาของผู้แพ้นะครับ
คนแพ้
ผู้แพ้ไม่ควรมีคำพูดใดๆทั้งสิ้น
มันไม่ได้เล่นรอบเดียวไงเล่นหลายรอบก็แพ้ทุกรอบแหละคนเรา
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะพี่
คือกูเหยียบเบรกค้างเอาไว้กลัวน้องๆแซงไม่ได้
จากช่างภาพกี่รอบครับ
5 โลนะ เมื่อกี้มันวิ่งกี่นาทีนะ
8
8 นาที
8 นาทีก็8 รอบ
โอ้ยพอแล้ววิ่งเฉยๆพอไม่ต้อง squat jump ตั้ง8รอบตั้ง8รอบไง วิ่งเฉยๆพอไม่ต้อง squat jump หรอก
ได้
วิ่งเฉยๆ ยังไง วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน3 รอบ
3 รอบ
หมดแรงแล้ว เฮีย
เกินได้ไงอ่ะ
ที่8 รอบแล้ว
หมดยัง
8 รอบแล้ว
หมดยัง
หมายถึงครบเหรอ
แรงอ่ะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
สติหมดยัง
จะแย่แล้วถ้านั่งเลยเนี่ยล่วงแน่เลย
คือทีหลังอ่ะก็อย่าห้าวกับคนอื่นเขากับพี่กับน้องอ่ะฟังบ้าง
รู้ไม่เก่งอย่าง
ไม่ต้องคึกขนอง